เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนุ่นครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณนุ่นเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาได้เข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลในภาคใต้แห่งหนึ่ง โดยที่การเข้าไปรักษาตัวในครั้งนั้นครับ มันทำให้คุณนุ่นต้องออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนด ไม่ใช่เพราะว่าหายป่วยหรอกนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าคุณนุ่นเจอผี เท้าความนิดนึงนะครับคุณผู้ฟัง คือตอนก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ย คุณนุ่นกับครอบครัวครับ ก็ไปเยี่ยมญาติตามปกติเป็นญาติฝั่งแม่นะครับที่ภาคใต้ โดยการไปเยี่ยมญาติครั้งนี้ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ คุณนุ่น แล้วก็น้องสาว ทั้งหมด4คน จริงๆแล้วครอบครัวของคุณนุ่นเนี่ยก็มาเยี่ยมญาติที่ภาคใต้บ่อยนะครับ มาทุกปีเลย อาจจะปีละครั้งหรือว่า2ครั้งด้วย แล้วแต่ว่าคุณพ่อจะหยุดงานได้ช่วงไหนบ้าง แล้วทีนี้ครับ ไอตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย มันคือการมาเยี่ยมญาติตามปกติประจำปีเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าช่วงเย็นในวันที่เกิดเรื่องครับ คุณนุ่นดันไปกินปลาหมึกบดที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งขาย คือกินเข้าไปแล้วก็ปวดท้องหนักครับคุณผู้ฟัง และจากที่คุณนุ่นได้คุยกับคุณหมอเนี่ย หมอเขาบอกครับ วินิจฉัยว่าในปลาหมึกบดที่คุณนุ่นกิน มันอาจจะมีเชื้อโรคบางชนิดที่ทำให้คุณนุ่นท้องเสียแล้วก็ท้องร่วง ท้องร่วงเนี่ยรุนแรงเลยนะครับ ถึงขนาดที่คุณนุ่นเองจำเป็นจะต้องแอดมิดกลางดึกเลย ซึ่งไอการแอดมิดที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ เพราะว่าคุณนุ่นเองมีประกันสุขภาพ เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลของจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดเมืองใหญ่ ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว คือเป็นโรงพยาบาลของจังหวัดเล็กๆในภาคใต้ครับคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นต่อให้คุณนุ่นมีวงเงินในการรักษามากมายแค่ไหน โรงพยาบาลมันก็ยังเก่าอยู่ดีนั่นแหละ และจะเลือกมากก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าในคืนนั้นคุณนุ่นท้องเสียหนักมาก ต้องถ่ายทุก 20 นาทีเลยครับคุณผู้ฟัง คือแค่ขนาดจากบ้านไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องแวะเข้าห้องน้ำแล้วแวะเข้าห้องน้ำอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณนุ่นจำเป็นจะต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลเก่าแห่งนั้นโดยที่ไม่มีทางเลือกเลย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ครับคุณผู้ฟัง โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมันเก่าแล้วก็เล็กด้วย ผู้ป่วยก็เยอะ ห้องพิเศษของทางโรงพยาบาลเนี่ยมันก็พิเศษจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนที่คุณนุ่นไปถึงโรงพยาบาล ห้องต่างๆที่มันเป็นห้องพิเศษหรือว่าห้องเดี่ยวมันก็เต็มเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ห้องเดียวครับ นั่นก็คือห้องหัวมุม ห้องเดียวที่มันเป็นห้องว่างในตอนนั้น แถมห้องที่มันเหลือเนี่ยมันยังเป็นห้องชำรุดอีกต่างหากคือห้องน้ำของห้องพิเศษห้องนั้นห้องน้ำมันใช้ไม่ได้ครับ ห้องน้ำมันตัน และในวันนั้นทางโรงพยาบาลก็มีทางเลือกให้คุณนุ่นเลือกอยู่เพียงแค่2ทาง คืออยู่ห้องพิเศษห้องน้ำตันที่ว่านี้ครับ แล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องเดินออกมาเข้าที่ห้องน้ำรวมของวอร์ด หรืออีกทางหนึ่งก็คือไปอยู่วอร์ดรวมกับคนไข้คนอื่นๆ ที่มันมีห้องน้ำรวมเหมือนกัน คือไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าคุณนุ่นเองท้องเสีย แต่สรุปแล้วก็คือคุณนุ่นเลือกห้องพิเศษที่มันเป็นห้องน้ำตันเพราะว่าหลังจากที่ออกมาจากห้องฉุกเฉินแล้วหมอเขาให้ยาหยุดถ่ายนะครับผมไม่แน่ใจนะคุณนุ่นเองเขาก็บอกว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่ายาหยุดถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าคุณหมอเขาเรียกอย่างนั้นคุณนุ่นเองก็เลยจำมาแบบนั้น หลังจากกินยาเข้าไปครับคุณนุ่นก็ถ่ายน้อยลงทันทีจากที่ผมบอกไปก่อนหน้าก็คือทุก20นาทีใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ่ายน้อยลงแล้วคุณนุ่นเองก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ห้องพิเศษห้องน้ำตันได้เพราะว่าตัวเองไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วจะได้ไม่ต้องไปนอนรวมกับคนอื่น ยังครับคุณผู้ฟังยังไม่จบนะเพราะว่านอกจากห้องน้ำในห้องพิเศษมันจะตันแล้วเตียงครับปกติมันจะเป็นเตียงผู้ป่วยที่เป็นเตียงเดี่ยวแล้วก็ปรับไฟฟ้าใช่ไหมแต่ว่าเตียงในห้องนั้นครับเตียงปรับไฟฟ้ามันดันเสีย ระบบไฟฟ้าของเตียงมันเสียนั่นแหละครับเป็นเตียงพิเศษที่ถ้าหากจะลุกขึ้นมานั่งเอนหลังคุณนุ่นจำเป็นจะต้องเอาหมอนหลายๆใบมาชันกันเอาไว้เพราะว่าเตียงเนี่ยมันปรับไฟฟ้าไม่ได้ พิเศษไหมล่ะครับ ได้ใช้เตียงพิเศษในห้องพิเศษแบบไม่มีทางเลือก ซึ่งในเรื่องแปลกๆของห้องห้องนี้คุณนุ่นเองก็มาสังเกตได้ตอนที่พยาบาลเขาเข้ามาบริการในห้องคือพยาบาลคนที่เข้ามาแนะนำครับเขาจะดูแบบรีบๆรีบพูดรีบแนะนำแล้วก็รีบเดินออกจากห้องไปเลย โดยที่พยาบาลเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่ามีอะไรก็กดปุ่มเรียกที่หัวเตียงได้เขาพูดแค่นั้นจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง ในตอนนั้นคุณนุ่นกับน้องสาวก็ได้แต่หันหน้ามามองกัน แล้วก็เกาหัวด้วยความงง อ้อผมลืมบอกไปครับในคืนแรกที่คุณนุ่นมานอนแอดมิทที่นี่เนี่ยน้องสาวของคุณนุ่นเขาเป็นคนมานอนเฝ้านะครับส่วนคุณพ่อกับคุณแม่เขากลับไปนอนบ้านญาติกันเพราะว่าเขาจะต้องไปธุระกับป้าในตอนเช้า โดยที่ป้าของคุณนุ่นเขาก็บอกคุณนุ่นนะครับว่าก่อนนอนให้ซื้อเตียงด้วยคือเอาเหรียญมาวางไว้ที่หัวเตียงนั่นแหละครับคุณผู้ฟังตามความเข้าใจของคนเรานั่นแหละ ซึ่งคุณนุ่นเองก็ทำตามที่ป้าเขาแนะนำทุกอย่างจนกระทั่งในคืนวันนั้นคุณนุ่นเองก็คล้อยหลับไปตอนไหนไม่รู้อาจจะเพราะว่าตัวเองถ่ายบ่อยแล้วก็เพลียด้วยเลยหลับง่าย โดยในขณะที่คุณนุ่นกำลังนอนหลับอยู่ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรสักอย่างกำลังจ้องมองมาทางตัวเองคือมันเป็นความรู้สึกแบบหวาดระแวงอะไรสักอย่างและหลังจากที่ตัวเขาเองรู้สึกแบบนั้นคุณนุ่นก็ค่อยๆรู้สึกตัว ค่อยๆรู้สึกตัวแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นจนเห็นว่าที่ปลายเตียงของตัวเองตอนนี้มันมีคนคนหนึ่งกำลังยืนมองคุณนุ่นอยู่ ในตอนที่คุณนุ่นเห็นตอนแรกตัวเขาเองก็ไม่ได้ตกใจหรือว่ากลัวนะครับเพราะว่าคุณนุ่นเขาคิดครับว่าเป็นคุณหมอที่มาเยี่ยมไข้หรือเปล่าซึ่งบรรยากาศในห้องตอนนั้นมันก็ชวนคิดนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าในห้องตอนนั้นมันถูกปิดไฟจนมืดสนิทเหลือเพียงแค่ไฟตรงทางเดินหน้าห้องแค่ดวงเดียว แต่ในจังหวะที่สายตาของคุณนุ่นเริ่มมองเห็นได้ชัดขึ้นรายละเอียดของคนที่ยืนอยู่ปลายเตียงที่คุณนุ่นเห็น มันดันไม่ใช่หมอซะอย่างนั้น เพราะว่าพอสายตาของคุณนุ่นมองเห็นได้ชัด คุณนุ่นก็มองเห็นครับว่าคนที่อยู่ปลายเตียงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงและก็ใส่ชุดผู้ป่วยเหมือนตัวเองเลย และถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นผู้ป่วย อยู่ๆเขาจะมายืนอยู่ในห้องเดียวกันกับคุณนุ่นได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งก็คือความมืดภายในห้องตอนนั้นที่คุณนุ่นกับน้องปิดไฟทุกดวงนอน มันทำให้คุณนุ่นมองเห็นใบหน้าของผู้หญิงที่ปลายเตียงไม่ชัด คือเห็นแค่ส่วนคางจนถึงริมฝีปาก แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงที่ปลายเตียงเนี่ยเขากำลังยิ้ม แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เสียงเคาะประตูมันก็ดังขึ้นที่หน้าห้อง และด้วยเสียงเคาะที่มันดังจนดึงดูดความสนใจทำให้คุณนุ่นหันหน้าไปมองทางประตู มันเป็นการหันไปมองแบบกระทันหัน ซึ่งพอคุณนุ่นหันหน้ากลับมามองที่ปลายเตียงอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นเขาก็หายไปแล้ว โดยที่เสียงเคาะประตูที่คุณนุ่นว่านี้เนี่ยมันก็คือเสียงของคุณหมอกับคุณพยาบาลที่มาเยี่ยมไข้แล้วก็ดูอาการครับ และโดยรวมแล้วหมอก็ยังให้คุณนุ่นนอนอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยต้องมี2วันเป็นอย่างต่ำ หมอเขาบอกแบบนั้นนะครับคุณผู้ฟัง และจากการเห็นผู้หญิงที่ปลายเตียงของคุณนุ่นเมื่อกี้ เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้คุณนุ่นค่อนข้างตกใจ โดยในตอนที่คุณหมอเขาเดินออกจากห้องไปแล้ว หลังจากที่พยาบาลเขาวัดความดันให้ คุณนุ่นก็คว้ามือพยาบาลคนนั้นทันที พร้อมกับถามพยาบาลคนนั้นไป ว่าห้องนี้มีอะไรแปลกๆใช่ไหม ซึ่งภายใต้แมสที่พยาบาลคนนั้นเขากำลังใส่อยู่ครับ คุณนุ่นเองก็ดูไม่ออกหรอกว่าสีหน้าของพยาบาลคนนั้นเขาเป็นยังไง คุณนุ่นได้คำตอบกลับมาเพียงแค่สั้นๆ ว่าห้องห้องนี้มันไม่มีอะไร เป็นห้องพิเศษที่ห้องน้ำใช้งานไม่ได้แค่นั้นเอง และจากคำตอบของพยาบาลในคืนนั้น คุณนุ่นเองก็ต้องหยุดความอยากรู้เอาไว้ก่อน เพราะว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับคุณผู้ฟัง จนกระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น อย่างที่ผมบอกไปก็คือห้องน้ำของห้องพิเศษที่ว่านี้มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม ในตอนเช้าตอนที่คุณนุ่นตื่นขึ้นมาตัวเขาก็ลุกออกจากเตียง แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำส่วนรวมตรงสุดทางเดินของวอร์ดที่ห้องพักห้องนี้มันอยู่ แต่หลังจากที่คุณนุ่นทำธุระส่วนตัวเสร็จและเปิดประตูเข้าห้องกลับมาอีกครั้ง ปรากฏว่าคุณนุ่นเห็นน้องสาวตัวเองเนี่ยกำลังนั่งกอดเข่าหน้าเสียอยู่ที่โซฟาข้างเตียงผู้ป่วย ซึ่งพอคุณนุ่นเห็นแบบนั้น คุณนุ่นก็เลยถามไปว่าเป็นอะไร ทำไมทำหน้าแบบนั้น น้องสาวคุณนุ่นเขาก็เลยเล่าให้ฟัง เล่าทั้งน้ำตาเลยครับ น้ำตากำลังซึมออกมาจากหน้าเลย น้องเขาบอกว่าเมื่อกี้นี้ในขณะที่เขากำลังนอนหลับ เขาได้ยินเสียงคุณนุ่นไอคอกๆแคกๆอยู่หลายครั้ง คือน้องเขาได้ยินเสียงไอต่อเนื่องอยู่บนเตียง จนทำให้น้องเขาตื่นขึ้น และพอน้องเขาตื่น น้องเขาก็หวังดีเนาะคุณผู้ฟัง เทน้ำใส่แก้ว แล้วก็เรียกคุณนุ่นที่กำลังนอนไอคุมโปงอยู่ให้ลุกขึ้นมากินน้ำ แต่ว่าน้องเขาบอกว่าน้องเขาเรียกอยู่หลายครั้ง คุณนุ่นก็ไม่ลุกขึ้นมาจากเตียงสักที นอนไออยู่แบบนั้น จนกระทั่งน้องเขาเดินมาเปิดผ้าห่มที่คุณนุ่นกำลังคุมโปงออก ปรากฏว่าภายใต้ผ้าห่มนั้น มันมีแต่ความว่างเปล่า เท่านั้นแหละครับจากที่น้องเขากำลังเบลอๆเพราะว่าความง่วงน้องเขาดันกลับมีสติขึ้นมาทันทีมองไปเห็นเลยว่าข้างเตียงเนี่ยมันไม่มีเสาน้ำเกลืออยู่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเสาน้ำเกลืออยู่ข้างเตียงแสดงว่าคุณนุ่นต้องออกไปเข้าห้องน้ำแน่นอน และถ้าคุณนุ่นออกไปเข้าห้องน้ำแบบนี้แล้วไอ้เสียงไอก่อนหน้านี้ล่ะที่น้องเขาได้ยินเนี่ยมันคือเสียงของใคร นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องของคุณนุ่นเนี่ยนั่งหลอนอยู่ที่โซฟา และมันก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นทั้งวันเลยไม่ว่าคุณนุ่นหรือว่าน้องคุณนุ่นจะไปเข้าห้องน้ำทั้งสองคนก็ต้องเดินไปด้วยกันตลอดคือต่างคนต่างกลัวครับคุณผู้ฟังโดยที่คุณนุ่นกับน้องก็ไม่รู้เลยว่าของจริงที่จะได้เจอเนี่ย มันจะเจอในคืนที่2ต่างหาก ในคืนที่2ที่คุณนุ่นนอนที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับมันก็เหมือนกับคืนแรกนั่นแหละคุณผู้ฟัง ทุกครั้งที่พยาบาลเขาเข้ามาวัดความดันหรือแม่บ้านเขาเข้ามาทำความสะอาดทุกคนเลยทุกคนเขาจะรีบทำแล้วก็จะรีบออกจากห้องพิเศษห้องนี้ไปจนคุณนุ่นเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วครับหลังกินยาเสร็จเขาก็รีบเข้านอนในทันที ซึ่งในขณะที่คุณนุ่นกำลังนอนหลับอยู่คุณนุ่นดันมีความรู้สึกเดียวกันกับเมื่อวานเปียบเลยมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้มันกำลังมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่แต่ว่าครั้งนี้มันต่างจากเมื่อวานนิดนึงเพราะว่าคืนนี้คุณนุ่นนอนตะแคงข้างอยู่คือไม่ได้นอนราบครับ และด้วยความกลัวบวกกับความอยากรู้ของคุณนุ่นเนี่ยแหละคุณนุ่นเองจึงค่อยๆลืมตาขึ้นลืมนิดเดียวกะเอาแค่พอมองเห็นไม่อยากจะลืมเยอะเดี๋ยวเห็นเต็มๆ ซึ่งในจังหวะที่คุณนุ่นนอนตะแคงแล้วก็หลีตาภาพตรงหน้าของคุณนุ่นก็คือที่ข้างเตียงนอนครับตำแหน่งตรงหน้าเลยพอคุณนุ่นลืมตาปุ๊บคุณนุ่นก็เห็นผู้หญิงคนเดิมใส่ชุดผู้ป่วยเหมือนเดิมกำลังยืนอยู่ข้างๆเสาน้ำเกลือยืนอยู่ตรงหน้าคุณนุ่นที่กำลังนอนหลีตาอยู่ พอคุณนุ่นเห็นชุดผู้ป่วยตรงหน้าแบบนี้ครับตัวเขาก็รีบปิดตากลับคืนทันทีคือหลับตาปี บอกตรงๆครับคุณผู้ฟังตอนนั้นเนี่ยกลัวกลัวแบบกลัวมากๆกลัวจนตัวสั่นไปหมด แล้วมันก็เหมือนกับว่าน้องสาวคุณนุ่นที่กำลังนอนอยู่ที่โซฟาข้างๆเขาน่าจะเห็นคุณนุ่นนอนสั่นน้องเขาก็เลยถามน้องคุณนุ่นเขาตะโกนมาว่านุ่นหนาวเหรอหรือว่านอนไม่หลับ ซึ่งพอคุณนุ่นได้ยินเสียงน้องตัวเองเรียกแบบนั้นครับจากที่ตัวเขากำลังนอนตะแคงขวาอยู่คุณนุ่นก็พลิกตัวมาอีกฝั่งหนึ่งทันที จากตะแคงขวากลายมาเป็นนอนตะแคงซ้ายและคุณนุ่นก็ค่อยๆหลีตาขึ้นมามองไปทางน้องสาวคุณนุ่นเห็นครับว่าน้องสาวตัวเองเนี่ยกำลังนอนห่มผ้าแล้วก็คลุมหัวคือห่มทั้งตัวนั่นแหละแล้วก็เหลือไว้เพียงแค่ใบหน้าที่หันหน้ามองมาทางคุณนุ่น พอคุณนุ่นเห็นน้องสาวตัวเองนอนตาโตแบบนั้น คุณนุ่นก็เลยถามสวนกลับไปว่าทำไมไม่นอน หรือว่านอนไม่หลับ และคำตอบที่คุณนุ่นได้กลับมาจากน้องก็คือ น้องเขาบอกครับว่าวันนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ามันนอนไม่หลับ เพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ โซฟามันนอนไม่สบายเหมือนเมื่อวานเลย ซึ่งในขณะที่น้องสาวคุณนุ่นกำลังพูดอยู่ คุณนุ่นดันเห็นว่าที่ข้างๆน้องสาวตัวเอง คือตำแหน่งด้านหลังของโซฟาที่น้องกำลังนอนอยู่นั่นแหละครับ มันมีเงาดำๆ มันเป็นเงาดำเหมือนคนคนหนึ่งที่กำลังนอนเบียดน้องสาวคุณนุ่นอยู่ เงานั้นมันชันแขนตัวเองขึ้นมานั่ง ตรงจุดของโซฟาที่น้องสาวคุณนุ่นนอนเนี่ยมันมืดมากนะครับคุณผู้ฟัง คุณนุ่นมองไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลย เห็นแค่เงาดำๆลักษณะเหมือนคนที่กำลังนอนอยู่ข้างๆน้องสาวคุณนุ่น และตอนที่คุณนุ่นเห็นแบบนั้น ตัวเขาจากลืมตาก็หลับตาปีอีกรอบนึง คุณนุ่นบอกน้องไปครับว่าแนนลุกขึ้นมาพยุงพี่หน่อย คือหลับตาเรียกน้องตัวเองครับ แต่ก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังน้อง ซึ่งพอน้องเขาลุกขึ้นมาพยุง น้องเขาก็ถามรัวๆเลยว่าทำไมเป็นอะไรมีอะไรเห็นอะไร แต่คุณนุ่นเองก็ไม่กล้าบอก คุณนุ่นบอกน้องสาวไปว่าช่วยพยุงพี่ไปเข้าห้องน้ำหน่อย แต่ความจริงแล้วในตอนนั้นเขาไม่ได้อยากเข้าห้องน้ำหรอกนะครับ เพราะว่าพอคุณนุ่นกับน้องสาวเดินไปถึงหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลประจำวอร์ด คุณนุ่นก็แจ้งพยาบาลทันที ว่าคืนนี้เนี่ยทั้งสองคนจะขอออกมานอนนอกห้องนะ คือนอนข้างเคาน์เตอร์พยาบาลครับ และโซนข้างเคาน์เตอร์พยาบาลของวอร์ดนั้นครับคุณผู้ฟัง มันจะเป็นพื้นที่สำหรับเยี่ยมญาติของคนไข้เหมือนกัน คือมีโซฟา มีโต๊ะให้นั่ง เพียงแต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีแอร์แค่นั้นเอง โดยที่พอคุณนุ่นบอกพยาบาลแบบนั้นไป พยาบาลเขาก็มีสีหน้างงๆนะครับ พยาบาลงง น้องสาวคุณนุ่นก็งง เพราะว่าคุณนุ่นยังไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังเลย จนกระทั่งพยาบาลเขาเดินพาน้องคุณนุ่นไปเอาผ้าห่มในห้อง คุณนุ่นถึงเล่าเรื่องที่เจอ เล่าสิ่งที่เห็นให้กับน้องตัวเอง แล้วก็พยาบาลเวรคนนั้นฟัง คือมานั่งล้อมวงฟังด้วยกันเนี่ยแหละครับ กลายเป็นว่าในคืนนั้นคุณนุ่นกับน้องก็ไม่ได้นอนเลย อยู่เฝ้าวอร์ดเป็นเพื่อนพี่พยาบาลคนนั้น จนกระทั่งคุณหมอมาเยี่ยมไข้ในตอนเช้า และความจริงแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะให้คุณนุ่นนอนค้างอีกคืนหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณนุ่นเองปฏิเสธ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาถ่ายน้อยลงแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวผีครับคุณผู้ฟัง โดยที่หลังจากออกมาจากโรงพยาบาลป้าของคุณนุ่นเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าถ้าหากเป็นชาวบ้านที่จังหวัดนี้ ตัวเลือกในการรักษาพยาบาลมันมีค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลย คือมันเป็นจังหวัดเล็กๆครับคุณผู้ฟัง โรงพยาบาลมันก็เลยมีให้เลือกไม่เยอะ อีกทั้งในโรงพยาบาลใกล้บ้านที่คุณนุ่นเองไปรักษาอาการท้องเสียนั้น มันยังเป็นโรงพยาบาลเก่าอีกต่างหาก เก่านี่คือเก่าคราวทวดแล้วนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นไปใช้บริการเยอะ มีผู้ป่วยเยอะเกินกว่าที่โรงพยาบาลจะรับไหว ป้าเขาบอกนะครับว่าตึกด้านในที่เป็นตึกผู้ป่วยรวมเนี่ยยิ่งหนักเลย หนักถึงขั้นไม่มีที่วางเตียงกันเลยนะครับ ผู้ป่วยต้องออกมานอนริมผนังกันบ้าง ออกมานอนตรงชานพักบันไดบ้าง เป็นเรื่องปกติของที่นั่นเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือป้าเขาบอกครับว่าถึงป้าจะไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณนุ่นเจอคืออะไร แต่ป้ามั่นใจว่าสิ่งที่คุณนุ่นเห็นยังไงก็ต้องผีคนตายที่นั่นแน่นอน เพราะว่าถ้าหากฟังจากลักษณะที่คุณนุ่นเล่าให้ฟัง ดวงวิญญาณดวงนั้นเขายังใส่ชุดผู้ป่วยของทางโรงพยาบาลอยู่เลย และการที่คุณนุ่นได้เห็นเขาก็แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สามารถสื่อถึงเขาได้ ป้าบอกว่าถ้าให้ป้าเดานะ เขาอาจจะเสียที่ห้องห้องนั้น หรือไม่ก็เตียงเตียงนั้น หรือไม่แน่นะ เขาอาจจะเสียด้วยอาการท้องเสีย อาการท้องร่วง เสียด้วยโรคโรคเดียวกันกับที่คุณนุ่นเป็นหรือเปล่า คุณนุ่นกับดวงวิญญาณดวงนั้นก็เลยสื่อถึงกัน ซึ่งท้ายที่สุดนี้ คุณนุ่นเขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะเจอผีด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากเลือกได้นะคุณผู้ฟัง บอกตรงๆ คุณนุ่นเขาบอกว่าเขาไม่อยากเห็นเลย เพราะว่าขนาดเห็นแค่นี้ เห็นแบบมัวๆแบบไม่ชัดด้วย คุณนุ่นยังหลอนขนาดนี้ ไม่กล้าอยู่คนเดียว ไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวเป็นเดือนเลย คุณนุ่นเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะคิดเลย ถ้าเกิดเขาเห็นผีชัดๆ เห็นเต็มๆตาแบบในหนัง คุณนุ่นเองจะหลอนแล้วก็ช็อกขนาดไหน ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณป้าคุณนุ่นบอกนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละคุณผู้ฟังที่สามารถสื่อกันได้ มันเป็นสื่อของดวงวิญญาณดวงนั้นกับคุณนุ่นครับที่ทำให้สามารถสื่อสารกันได้เนาะ อาจจะเป็นห้องก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเตียง หรือก็อาจจะเป็นเหรียญวางซื้อเตียงอะไรก็ว่ากันไป คือเรื่องแบบนี้มันมีเค้าโครงนะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยได้ยินไหม ผมน่ะเคยได้ยินนะ ว่าคนที่เห็นวิญญาณเนี่ย ดวงวิญญาณบางดวงกับคนที่เห็น เขาจะเกิดวันเดือนปีเกิด เกิดนักกษัตริย์เดียวกัน คือมันต้องมีอะไรสักอย่างครับ สามารถเชื่อมโยงกัน มันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ โยงกันได้ เขาก็เลยมองเห็น แต่ว่าเห็นแล้วทำไมอะ เห็นแล้วต้องการอะไร ไม่ยอมพูด ไม่ยอมบอก หรือว่าไม่ได้บอกจุดประสงค์อะไร คนที่เขาเห็นเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ อย่างที่คุณนุ่นเห็นก็เห็นคือแค่ยิ้มเฉยๆ ยิ้มทักทายเหรอ หรือว่ายังไง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละครับ ผมเข้าใจคุณนุ่นนะ คือห้องพิเศษในบางโรงพยาบาลครับคุณผู้ฟัง ถึงแม้เราจะเคลมประกัน โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีอะไรเพียงพอให้ตอบสนองเราหรอกครับ อย่างโรงพยาบาลแถวบ้านผมเนาะ ยกตัวอย่าง ถึงจะเป็นห้องพิเศษที่จ่ายเงินคืนละหลายๆพันบาทเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้จองล่วงหน้านะครับ หรือว่าไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดหรือป่วยเนี่ย คือโรงพยาบาลก็ไม่มีห้องให้นะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากน้อยหรือว่าเยอะแยะแค่ไหน แต่ก็อย่างว่าแหละครับโรงพยาบาลแถวบ้านส่วนมากที่คนเยอะๆนะคุณผู้ฟังน่าจะรู้ดีว่ามันจะเป็นโรงพยาบาลรัฐครับถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่สมมุติว่าเราใช้การเคลมประกันเข้าจ่ายเนี่ยตรงนั้นน่าจะมีปัญหาค่อนข้างน้อยแต่จริงๆมันก็มีแหละเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนบางที่ถึงเราจะเคลมประกันแล้วก็ขอนอนห้องพิเศษทางโรงพยาบาลก็ไม่มีห้องเพียงพอให้เราอยู่ดีจริงๆเนี่ยปัญหาพวกนี้มันสะท้อนเนาะคุณผู้ฟังว่าทั้งบุคลากรทั้งโรงพยาบาลมันมีไม่เพียงพอต่อการต้องการจริงๆและคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณนุ่นแล้วก็คุณแนนคุณคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นกับคุณนุ่นเนี่ยเขามีอะไรสื่อสารกันได้บ้างไหมอาจจะเป็นเตียงอาจจะเป็นห้องหรืออาจจะป่วยด้วยโรคเดียวกันคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้าขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ